หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเทียบเป่านกหวีดเลย แม่ โอ้
ว้าวปอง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  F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  ว้ายอ่ะตาของขวัญ
เค แม่มานะ โอเคไหมแม่ แม่นับลงถึงชิป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ F ของขวัญ ฟู
ขวัญเป่านกหวีดแม่ไม่ได้ยินเหรอ น้องขวัญเป่านกหวีดแม่ไม่ได้ยินเหรอ
แม่ได้ยินสิแม่เลยตามเสียงนกหวีดมาเนี่ย
ว่าที่เอาน้อง ที่จะไม่ถือ
ไปไประบายสี
ที่เขาแต่ เคยเคย เราไป เราไปถืออยู่ไหน
สี สีอยู่ในกระเป๋าไงกระเป๋าน่ะกระเป๋า โอเค
ใช่ไหม
จ้ะ
ไปเราไปฉีกกระเป๋าเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เราเปิดดูว่ามีอะไรอยู่แทนแทนแทน
แทนแทนแทน มีอะไรอยู่นะ
ก็แทนแทนแทน นี่
ไม่เทไม่เทหยิบหยิบ
เอาไม่เอา
หยิบ แล้วใครจะเก็บ
ของขวัญจะเก็บเอง
จริงเหรอ
แล้วของใครอ่ะ